ตัวเอง
ว่าไง
คนแก่เขาบอกว่าปีใหม่ไทยเนี่ย เออ ให้ขอขมาผัว ชีวิตจะได้เจริญเจริญ เมียก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เมียเคยดุด่าว่าผัวไปหลายทีอ่ะ เมียก็เลยจะขอขมาผัวว่ามีอะไรอะต่อไปก็ให้คุยกันดีๆ
เนาะก็ตลอดเลย
เออ นั่นแหละก็มีอะไรก็ให้ใจเย็นคุยกันดีๆเรื่องอะไรที่เคยทะเลาะไปแล้วก็ให้ลืมไปซะ
เหรอ
ใช่อืม มา
อืมโอเค โอเคนะ
อืมมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะ
โอเค
เออกดอะไรกันก็ใจเย็นๆ
โอเค
อืม ทำไมเมื่อกี้มือตัวเองหนักจัง
เหรอเขาก็แค่จับเบาๆเองก็เขาให้อภัย
ใช่เหรอ
ใช่
ฉันกินได้นะ
เหรอ
เออก็บอกว่าคุยกันคุยกันดีดี เฮ้ยมันเป็นยังไงบอกให้คุยกันดีๆคุยกันดีๆไม่ขมงไม่ขมา
โอ้ย
ไม่ขมาบ้างลูก เด็กๆมึงนี่